ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
สวัสดีครับ มาแล้วจ้ะ
โอ้โหไม่รู้ว่าเราพูดอะไรตั้งแต่อีกไม่กี่วันจนตอนนี้ต้องพูดว่าวันมะรืนนี้แล้วนะครับครัวคุณต๋อยยก
วันมะรืน
ยกครับ
ทัพ
เราจะอยู่กันที่เซ็นทรัลนครสวรรค์นะครับลานโปรโมชั่นชั้น G นะครับวันมะรืนนี้นะครับ27 พฤศจิกายนจัดไปจนถึง 7 ธันวาคมนี้เลยครับ
บอกเลยว่ารวบรวมของดีของเด็ดเยอะแยะมากมายเหนือใต้ออกตกมันจะเป็นอาหารไทยอาหารนานาชาติหรือจะเป็น fusion food แล้วที่สำคัญเราไปเดี๋ยวนี้ไปจังหวัดไหนนะเราจะส่งเสริมแล้วก็อยากจะเชิดชู วัตถุดิบท้องถิ่นนั้นๆด้วย
อาหารด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ของจังหวัดนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะ27
ครับ
พฤศจิกายนนี้มาเจอกันเซ็นทรัลนครสวรรค์ลานโปรโมชั่นชั้น G
ครับ
มันเป็นความงดงามมากปีหนึ่งเจอกันหนเดียวนะครับมะรืนนี้เราจะได้เจอกันอีกครั้งแล้วนี่ก็สิ้นปีแล้วด้วยอยากจะสต็อกของกินอยากจะเอาไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรรับรองครับว่าคุ้มเพราะว่าครัวคุณต๋อยต้อง
โห อร่อย
อร่อยอย่างที่เขากินอยู่เนี่ยกินแล้วกินอีกอยู่เนี่ยมันเป็นความอร่อยซึ่งเป็นความอร่อยซึ่งหายากมากๆขนมที่เขากำลังกินอยู่นี้เขาเรียกว่าขนมนวลแห้วเป็นขนมซึ่งหายากมากและมันแทบจะเรียกได้ว่าหายไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ของอำเภอบรรพตพิสัย
ครับ
เฮ้ยแล้วมันมาอยู่ได้ไงมันมีคนทำนะมันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าร้านสวนน้ำหลากสีและรีสอร์ท
ครับ ครับ
เขายังเอาขนมชนิดนี้มาทำอยู่ขนมชนิดนี้ขึ้นทะเบียนแล้วนะครับกลายเป็น
กลายเป็นแบบ The Lost Taste นะครับรสชาติที่หายไปโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
หนึ่งจังหวัดนี้มีขนมนวลแห้วอยู่ในนั้นด้วยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณรัชนีเชาปรีชาจากร้าน
ใช่ครับ
สวนน้ำหลากสีและรีสอร์ทครับ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีขอบคุณมากๆนะครับพี่ที่มาร่วมรายการกับเราคุณพี่ยืนตรงนี้นิดใกล้ๆผมนิดหนึ่งนะครับคุณพี่ครับขนมนี้มันชื่อขนมนวลแห้ว
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วมันเป็นขนมหวานที่หากินได้ยากแห่งบรรพตพิสัยจริงป่ะคุณพี่
จริงค่ะ
แล้วทำไมร้านคุณพี่เอามาทำ
คือเมื่อสัก 60-70 ปีที่แล้วอะค่ะ
โอ้โหคุณพี่มันเพิ่งเมื่อวานนี้เองนะคุณพี่พูด
เดี๋ยวดิ
60-70 ปีที่แล้ว
คนทำนา พอปลูกข้าวแล้วแห้วมันก็ขึ้นโดยธรรมชาติ
ครับ
อ่า
เราเป็นเด็กๆไปเก็บข้าวชาวนาก็ไปเก็บหัวแห้วมากิน
อ่า
แล้วมาตำเลยนะเขาก็พัฒนามาเป็นแป้ง
อืม
อ่า
แล้วก็มากวน
อ่า
ตอนหลังชาวนาก็ทำนาปีละ3 ครั้ง
ครับ
อ๋อ
แห้วมันก็หายไป แล้วแถมฉีดยาฆ่าหญ้า แห้วก็ตายเหลือน้อย
อ่า
ตอนนี้ก็รณรงค์ให้ปลูกแห้ว ตอนนี้ก็ปลูกได้ผลแล้วค่ะ
อ่า อ่า
ครับ
เริ่มปลูกแห้ว
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเวลาที่แห้วที่เป็นแห้วบ้านๆเนี่ยต้นอย่างเงี้ยที่อยู่ข้างๆคุณอ๋อนี่ฮะเดี๋ยวนี้หาไม่ได้และหายากนะฮะ
อันนี้นี่ขออนุญาตนะฮะ
อันนี้มันเป็นแห้วนา แห้วพื้นบ้านค่ะ
แห้วนาเนี่ยแล้วออกมาตัวแค่นี้
ใช่
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมดูเม็ดไปดิออกมาแค่นี้จริงๆ ซึ่ง
คือ
เวลาไปทำซื้อทำขายใครก็จะซื้อขายเราเม็ดมันเล็กกระจิ๊ดเดียวเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยว ปกติเราจะเห็นอันเบิ่มเลย
เบอเริ่มเลยอันนั้น
อันนี้คือแห้วนา
อันนี้แห้วนา
และที่สำคัญคือแห้วพวกนี้มันจะขึ้นเฉพาะนาปี เดี๋ยวนี้มันเป็นนาปลัง
ปีละครั้ง
ปีละครั้งเท่านั้น
เดี๋ยวนี้เป็นนาปลังก็คือ4 เดือนครั้งหรือ3 เดือนครั้งมันก็ไม่มีแล้ว
นี่พูดเหมือนอยู่รู้เรื่องเลยนะครับเหมือนอยู่นา
โอ้โหเด็กฝรั่งเศสแบบ
หนู search Google
มาเลย search เก่งมากนะฮะจริงๆแล้วบอกให้เลยว่ากรรมวิธีที่ทำเนี่ยสืบทอดมากว่า
หนูเป็นคนอยู่ฝรั่งเศสฮะ
80 ปีแล้วนะแป้งแห้วนี่ก็จะได้จากแห้วพวกนี้ที่มันขึ้นโดยธรรมชาติอย่างที่คุณโก้และคุณพี่พูดเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะมาทำเนี่ยหัวแห้วนี่จริงๆมันจะออกประมาณเดือน
ประมาณช่วงนี้ที่ปลูกก่อนช่วงนี้เริ่มมียังไม่ค่อยโต
อ๋อ
จะโตอีกนิดหนึ่งก็ประมาณธันวา
อ๋อ
มกราขุดช้าหน่อยมันก็จะโตมากอีกนิดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้จะรีบขุดมาโชว์
อ๋อนี่รีบขุดมาโชว์
อ๋อแล้วถ้ามันเก็บได้จริงๆเก็บได้เดือนไหนแม่
ประมาณธันวามกรา
ธันวา
อ๋อธันวามกรา
แต่จริงๆเวลาเขาปลูกเขาเริ่มปลูกแต่มีนาเมษานู่นนะ
อ๋อ
ถ้าพูดถึงจริงๆนะ
มันต้อง1 ปี
1 ปีอ่ะท่านผู้ชมกว่าจะได้กินน่ะ
โห
1 ปีอ่ะและขนมนวลแห้วเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนเขากินโอกาสพิเศษป่ะคุณพี่
เช่นงานบวชงานแต่งงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือใครมีงานอะไรต้อง
ครับ
แขกบ้านแขกเมือง
มีขนม พระเทพเสด็จนครสวรรค์ก็ทำขึ้นโต๊ะเสวย
อ๋อ เหรอครับ
โอ
ค่ะ
้
พอ
อ๋อเหรอ
แล้วตอนหลังแห้วมันหายาก
กรมสมเด็จเนี่ยเสด็จใช่ไหมฮะ
เสด็จนครสวรรค์
อ๋อ
ก็เสด็จนครสวรรค์ก็ผู้ว่าโปรดเกล้าให้ทำน้ำกะทินวลแห้วกับข้าวยาคูขึ้นโต๊ะเสวย
อ๋อ
พอพระเทพเสวยเสร็จเอามือลูบท้องเลย บอกเมื่อไหร่ฉันจะได้กินอีกเนี่ยอร่อยมาก
โอ้โห
โอ้
ขึ้นโต๊ะเสวย
มีบุญมากนะครับพี่และที่
แกงนอกหม้อพี่ก็ขึ้นโต๊ะเสวย2 รอบแล้ว
แกงน้ำมอมาออกเราทิ้งแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ มีบุญสุดยิ่งไปกว่านั้น กรมสมเด็จได้พระราชทานพันธุ์ใช่ไหม
พัน
พันธุ์อะไร
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
ฮะ
ที่เห็นอยู่นี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมที่กรมสมเด็จ พระองค์ได้พระราชกรุณา
พระเทพ
มีพระมหากรุณาธิคุณ
พระราชทาน
พระราชทานให้
พระราชทานให้จังหวัดละ1 ต้น
ทั้งประเทศเลย
ทั่วประเทศไทย นครสวรรค์รอดต้นเดียวนอกนั้นตายหมด
พี่มันจริงหรือเปล่าพี่
คือที่เราทราบพอมีมหกรรม4 ภาคพี่ก็ทำนวลแห้วไปโชว์
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วพิธีกรเขาประกาศว่าน้ำกะทินี้ทำจากมะพร้าวน้ำหอมที่องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโปรดเกล้าให้ไปปลูกจังหวัดละต้น
มาจาก อ๋อ
บัดนี้
อ๋อ
มีลูกแล้วมาทำน้ำกะทิได้แล้ว
อ๋อ
ทุกจังหวัดวิ่งมาหาเลยค่ะของเขาตายกันหมดแล้วค่ะ พอดีท่านพระเทพก็บอกว่าปลูกแล้วให้ขยายพันธุ์นะคะสวก็มาขอสส
ครับ อ๋อ
ไปปลูกก็ตายกันหมด
อ๋อ
เพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยถ้าคนไม่ใช่สนใจจะไม่รู้เลยรากมันจะหอม ปลวกมันก็จะกินรากตายหมด
อ๋อ
อยู่ที่วิธีการปลูกและดูแล
โอ้โห
พอโตขึ้นมาหน่อยก็ไอตัวอะไรมันก็ชอบไปกัดยอดกินยอดตายอีก
อ๋อมันหวาน
มันอร่อย
แล้วมันมีรสชาติของกะทิซึ่งเหมือนกันกับรมควันเลย
ใช่
เหนือกว่าค่ะ
อุ้ย คุณพี่นี่ก็เก มันเหนือกว่าก็ได้เอามันหอมจริงท่านผู้ชมมันหอมแบบไม่ต้องรมควันนี่ใช่ไหมคุณพี่
แต่หอมหอม
ใช่ค่ะ
นี่คือหัวกะทินะท่านผู้ชมนี่คือหัวกะทิของมะพร้าวน้ำหอมนะที่กรมสมเด็จได้พระราชทานมานะฮะและเหลืออยู่ที่นี่นะตอนนี้มีกี่ต้นแล้วคุณพี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขยายพันธุ์ไปในบ้านน่าจะเกือบ200ต้นแล้ว
โห
เราจะไม่ขายใครเลยขยายพันธุ์ปลูก
ไม่ขายแต่ขอคงให้ไม่ขายใครหรอกแต่ขอคงให้
ใครขอพันธุ์ให้หมดเอาไปก็ตายหมดอีก
นี่ ค
โอ้ยุ
ณพี่ก็อันนี้เป็นมรดกทางปัญญาแล้วก็เป็นวัฒนธรรมอาหารอย่างแท้จริงนะฮะ
ครับ
ได้รับรางวัลเรียกขึ้นทะเบียนดีกว่าขึ้น
The Lost Taste นะครับโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับรสชาติที่หายไป
ทะเบียนเป็น The Lost Taste นะครับ ครับ
นะครับเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นเลยก็เป็นสืบทอดสูตรกันต่อมา
ใช่ ครับ
นี่คือขนมนวลแห้วครับ
แต่ในวันที่ 27 นี้ท่านจะได้ดูวิธีการได้เห็นจริงๆเลยที่เซ็นทรัลนครสวรรค์
ครับ
แน่นอนนี่คือรสชาติที่หายไปแต่นี่คือขนมที่หายไป
ใช่ เขาทานหมดเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
อร่อยมาก
มันอร่อยจริงๆครับเอาทานยังอ่ะ
เรียบร้อยครับ ทีนี้มันหอมๆใช่ไหมที่แน่ๆเดี๋ยววันที่
ตายแล้ว
27 พฤศจิกายนนะครับในงานครัวคุณต๋อยยกทัพนะคุณผู้ชมครับ
มีคนทำขายเยอะแต่กะทิเขาไม่ใช่อย่างนี้
ใช่
เขาใช้กะทิกล่องอบคอนเทน
ก็จะเจอกันที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ลานโปรโมชั่นชั้น G นะครับ27นะฮะ
อย่าพลาด
คุณจะได้พบกับขนมนวลแห้วครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ทับทิมลุยสวนครับ
ไม่ได้จัดจ้านถึงขนาดแบบโอ้โหตีต๊าดขนาดนั้นแต่คุณผู้ชมมันนวลมาก
มันนวลจริงๆอ่ะ
ผมบอกจริงนะไอ้ทับทิมแบบนี้ผมไม่เคยกินจริงนะ
รบกวนอีกสักสองคนได้ไหมฮะ
เธอ
จุกจิกกระจุนจ้านได้ไหมครับ
เอาไปด้วยช่วยเอาไปด้วย ครัวคุณต๋อย